ที่จังหวัดยะลานะคะก็มีการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงและช่วงในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติด้วยค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้เป็นการปล่อยแถวกำลังสี่ฝ่ายกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงงานแข่งขันกีฬาแห่งชาติและเทศกาลวันลอยกระทงเพื่อรักษาความปลอดภัยพื้นที่สร้างความสงบสุขและความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่บริเวณหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดยะลาพลตำรวจตรีนิตินัยหลังยานายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าประธานในพิธีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสิริตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาผู้แทนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาผู้แทนนายอำเภอเมืองยะลาผู้แทนนายกเทศมนตรีนครยะลาร่วมการปล่อยแถวกำลังสี่ฝ่ายตำรวจทหารสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและเครือข่ายภาคประชาชนออกระดมกวาดล้างอาชญากรรมพ่วงการจัดงานแข่งขันกีฬาแห่งชาติและเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการบูรณาการกำลังรักษาความปลอดภัยเขตเมืองเศรษฐกิจอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาเพื่อรักษาความปลอดภัยพื้นที่สร้างความสงบสุขความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน
หลังจากทางจังหวัดยะลานะคะได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ รอบคัดเลือกภาค สี่ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ เจ็ด รอบคัดเลือกภาค สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบกับในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเทศกาลวันลอยกระทง ซึ่งประชาชนชาวไทยได้สืบทอดประเพณีกันมายาวนาน เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ในบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์การก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงมีความพยายามในการก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง ตำรวจภูธรจังหวัดยะลาจึงได้บูรณาการกำลังของหน่วยในพื้นที่ ประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจยะลา เก้าหนึ่ง กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลา สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา หน่วยเฉพาะกิจยะลา ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองยะลา และกำลังภาคประชาชนจากเทศบาลนครยะลา และสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติ เข้าปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยเขตเมืองยะลา โดยมีเป้าหมายตั้งจุดตรวจจุดสกัด เส้นทางหลักเส้นทางรอง เพื่อตรวจสอบบุคคลยานพาหนะ ตลอดจนจำกัดเสรีของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ระดมกำลังเข้าตรวจค้นหอพักบ้านเช่า เพื่อค้นหาและจับกุมบุคคลตามหมายจับในคดีความมั่นคง คดีค้างเก่า อาวุธปืน วัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นปัจจัยในการก่อเหตุ
มีการกวดขันจับกุมผู้กระทำผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในที่สาธารณะบุคคลกลุ่มบุคคลกลุ่มวัยรุ่นที่มีการมั่วสุมมีพฤติกรรมเป็นนักเลงอันธพาลและเป็นภัยต่อสังคมกวดขันจับกุมผู้เล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดและปล่อยโคมลอยในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ หรือในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน หรือรบกวนการจราจรทางอากาศ รวมถึงประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการห้างร้านต่างๆ ให้กำชับรักษาความปลอดภัย ตรวจสอบความพร้อมของกล้องวงจรปิด ให้คำแนะนำการสังเกต จดจำตำหนิรูปพรรณและยานพาหนะต้องสงสัย การบันทึกภาพคนร้าย ผู้ต้องสงสัยด้วยโทรศัพท์มือถือ และการแจ้งข้อมูลบุคคลยานพาหนะที่มีพิรุธหรือต้องสงสัยค่ะ